เนี่ยมันเอา
เปิดแล้ว
แค่เสมอพอนะถ่ายวิดีโอเนี่ย ถ่ายวิดีโอแค่เสมอพอ ถ่ายวิดีโอ
กินเข้าไป
ถ่ายวิดีโอแค่เสมอ
กินเข้าไป
ถอยทับ
ก็พอแล้ว
กินเข้ามา
กินเข้าไป
กินเข้ามาอ้าว
ไว้กลาง
เย็บเลย
หืม
ริมเลย
ให้แกมาก่อนแล้วให้กิน
กินเข้าไป
หืม เบี้ยเลย
เบี้ยนะเบี้ย กินเข้าไป
รู้
โละ บลุกเข้าไปไม่เป็น อะไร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 
เดี๋ยวโมโหเป๊ะเลย เดี๋ยวโมโหปุ๊เลย
ไม่ได้ไม่ได้ ลุกเข้าไป
หาเหมอแล้วก็หาเหมอ
เดี๋ยวแพ้เวลานะท่านนะ
มากด
เออ
FC เดี๋ยวแพ้เวลานะ
มากดเราไม่ค่อยดี
เอ้ย
ไม่ให้กด
กดเรือไปกดอันนี้
กดเลย อ้าวกดนี่เขาบอกให้กดอันนี้
ตัวโน้นกดตัวนี้บุกเข้าไป
ก็กินไปเลย
นะ
กินไปเลย
กินให้หมดเลยอ่ะ
กินให้หมดไปเรือก็อย่างเดียวไม่เป็นไร
กินเข้ามา
กินให้หมด
กินเข้ามา กินเข้ามาปลาเข้ามา
เฮ้ยชิบหายแล้วเรา
หาเรื่องแทงเอง
ควรกินขึ้นไป
นะ
กินเขาก็แดกมาเอาเลย
อืม
กินลูกข้าง
เด็กนู่นนะ หงาย
เรือผมเรือ
หายแล้ว
เรือ
ผมเรือผม
เรือคนละฝั่ง
อ้าวเรื่องเอาตัวเอ้ย
กุมให้ถูก
ยืม
เอ
ต้องหน่อยสิครับ
ยืมยืม
อชิบหายแล้ว
ยืมยืมได้
กินแล้วทำไง
มือจะบังคนดูเดี๋ยวก็เสียอารมณ์
เฮ้ย อืม เออแย่
จะแย่ก็หงายไปจะไปแย่หาอะไรหงายไปเฉยๆไม่เห็นไม่มีอะไรเลย
ดูเฉย
หงายไปเขาจะทำยังไงลองดูดิ จะไปแย่ไง
ๆลุกเข้าไปทำอย่างนี้ไง
บังได้บังได้
บังได้หรือบัง
ฮะ
เอามาเลย
เสีย
บังได้
เรือมีไม่มีเรือ
เรือ
ฮะ
ปิดสิเรือปิด
ก็เอามาบังไง
มาบางเขาก็โคนแหกอยู่นี่
เอาละ
กินเรือดิ ถ้าเราคนแทงเขากินเรือไม่ได้
อะไร
เออบังคับแล้วบังคับ
แน่ลำนี้บัง
บังคับ
ลุกเข้าไป
เราก็ทานดิโอ้เออ
อ้าวแล้วก็เอาม้าทาน
เออ
เอ๊ะ
เบี้ยสิ
เล่นไม่ถูก
อ้าวเราก็ทานดิ
กันลุกด้วย อ้าวอ้าวจน
อ้าวเราก็
โจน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 
อ้าวอ้าว
ทานดิ
อย่าหาเรื่องสิ
อ้าว
เบอร์กัน
อาโถเราก็นึกว่า
อาโต
แหมนึกว่าจะมีพริกแพงไอ้พริกแพงหาอะไรเลย
เออเราก็นึกว่าอะไร ต่อเลยไปไหนอ่ะ
ต่อเป็นแทนเลย
เออไปไหนอ่ะหนูไปไหนอ่ะ
หลบ
หลบไปไหนอ่ะ หลบโคแล้วหลบมา
เอ้ยมีโอกาสแพ้กันดีกว่า
เสร็จแล้วเว้ยเสร็จเว้ยเสร็จเว้ย
ต้องหนีม้าหนีม้าเสีย
เด็กก็ไปล้างเนี่ย
ได้
หนีม้าไปก่อน
นะ
หนีม้าไปก่อน น่านไปนู่นดีกว่า
ไปนี่
เผื่อจะไปตีลูกกินม้าเขาเอาเรือตีลูกกินม้าให้ได้ไงเผื่อไว้
มานี่ กินมา
เขากินลูกก่อน
อ้าวกินลุกอ้าวโจร
ปฏิฆาต
นี่ไงโจร
อ้าวลุก
มามา
<coughs> ไม่คาด
ลุกโจร
มารุกมารุก
ดีโจนาหน้า เสร็จเราอะ
อืม
ติดมาเข้ามาลุกเลยเอาดิ
เสียโคน
เหลือ
เสียโคน
ลุกก่อน
ลุกก่อนนะ
เออลุก
เสียโคนแล้ว
ลุก
อ้าว ไม่
จะกินเบี้ยเราได้กินเบี้ยพอดีคำไง
เนาะ ถ้ากดตรงนี้ก็เสียไหม
ไม่เอาพอดีคำ
เออผูกไม่ได้เลย
พอดีคำเลย เราพอดีคำ
ทำไงอย่างนี้เสร็จเลย
เจอเน็ตเสร็จแน่
ยังไง อึ้งเลย อึ้งเลยอึ้งเลยพอดีคำพอดีคำ
สวัสดีครับ
พอดีคำจังหวะเขาลุกเราไม่อย่าต่อนะอย่าต่อหนูตะกินนะ
เรียบร้อย
อย่านะหนูตาอ้าวลุกโจร เอาหนีเดี๋ยวขาด
สวัสดีคำจริง
พอดีคำ
เหลือตัวนั้นพอดี
พอดีคำ
เหลือเบี้ยตัวนู้น
ลุก
เอาหนีพอดีคำ อ้าวพอดีคำ
ลุก
อ้าวชิบหายแล้วหนีพอดีคำ
คำใหญ่หรือคำเล็ก
คำใหญ่หรือคำเล็ก
คำเล็กหรือคำใหญ่
คำเล็กหรือคำใหญ่
ไม่ได้แล้ว
คำใหญ่หรือคำเล็ก
คำเล็กหรือคำใหญ่
คำใหญ่หรือคำเล็ก
มาก่อน
คำเล็กหรือคำใหญ่
คำเล็กหรือคำใหญ่
คำใหญ่หรือคำเล็ก คำเล็กหรือคำใหญ่เอาชี้ไป
คำเล็ก
คำใหญ่หรือคำเล็ก
คำเล็กคำเล็ก
เอาชี้ไปเลย
หงายหงายก่อนหงายก่อน
นะ
เดี๋ยวกินฟรี
ไหนเลยเหรอ
นี่เอาขุนเข้านี่
ไม่เอา
แค่นี้ก็เสมอ
เออ
เดี๋ยวไงเดี๋ยวเหมอเดี๋ยวเหมอ
เลยสิโธ่ เดี๋ยวเหลือมาตัวเดียวก็
โอ้ย
เอ้ยหนีเลยหนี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 
ไอคนนี้นี่
เหลือมาตัวเดียวก็จะบังยังไงอ่ะ
เอ้ย
สอง
หนีเรือหนีเรือหนีเรือ
หลบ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 หนีหนีหนี
สาม
เอ้ย เฮ้ยผูกไม่ได้เว้ย
เบี้ยไปเดินเรือมาก่อน
ผูกได้ไหม เดินได้ไหม
สาม
หนีหนี
สี
เอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วเดินหนีได้นะเดินหนีได้นะ
่ ห้า
เฮ้ยบังได้นะบังได้นะบังได้นะ
ห้า
เออ แย่
หก
เออหนีได้นะเอ้ยอ้าวไม่ใช่นี่ว่า
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเดินเบี้ยก่อนเดินเบี้ยกลับเบี้ยกลับมา
เดินเบี้ยก่อนใช่ไหม เดิน
<laughs>
เอ้ยที่ป่าแล้วที่อ้าวลุก
เจ็ด
หนีได้หนีได้
แปด
เอ้ยมาได้มาได้มาได้หนีไม่ได้
เบี้ยเข้ามา
เอาเบี้ยได้บอกเบี้ยได้เบี้ยได้
ไม่ได้
เก้า
เอ้ยเก้าเอามานับเอานับเอานับ
ห้า
ห้า
เรือ
ฮะ
ห้า
ออกเลยลุกเลยนี่
เนี่ย
เออถูกแล้ว
ลุกนี่ก็ได้
เรือมาแล้วขุนเข้าไปเรื่อยอ่ะ
หก
หก
ลุกไปทิ้งก่อน
เจ็ด
เจ็ด
ขุนเข้าไปทิ้งลุกเข้าไป
อืม
แปด
ทิ้ง
อืม
เก้า
อ่า
อืม
สิบ
อ่า
อืม
11
อ่า
อืม
12
จบเวลา
อืม
13
จบเวลา
อืม
14 15
อืม อืม
16
แหมพอดีเลย
17
ลายจริง ลายน่าดูเว้ย
ไปไหนอ่ะเดี๋ยวดิ
อ๋อ
บ่าย 2นะไปเชียงใหม่